สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปขุดโสมกันนะคะ อันเป็นโสมป่านะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโสมชบาค่ะ ดอกของเขาจะคล้ายๆดอกชบานะคะ สีจะออกส้มๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จะไม่มีดอกนะคะ มีแต่ใบค่ะ โสมป่าหรือว่าโสมชบาเนี่ยค่ะ สรรพคุณเยอะมากเลยนะคะ เอ่อ จะเอาไปดองกับเหล้ากินเป็นยาบำรุงกำลังก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ต้มดื่มแบบน้ำชาก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็กินแบบดิบๆก็ได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ หรือเอ่อปลูกโชว์หัวมันหรือโชว์โคดมันอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โสมป่าหรือว่าโสมชบาพวกนี้นะคะ เขาชอบอยู่ตามซอกหินนะคะ เอ่อ ตามพื้นที่ราบๆก็มีแต่ส่วนมากจะชอบอยู่ตามซอกหิน อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูหัวของเขานะคะ เราต้องค่อยๆต้องระวังนะคะ ไม่ให้หัวของมันแบบมีแผลเยอะอะค่ะ ต้องต้องระวัง ถ้าอยู่ตามซอกหินนะ มันก็จะเอายากนิดนึง ไอ้ที่อยู่ตามซอกหินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอ่อ มันก็จะกอใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เอายาก หัวมันก็จะใหญ่มาก ถ้าหากใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด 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 ห้า ห้า หก หนึ่ง สี่ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหัวของเขานะคะ อันนี้หัวของเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ อันนี้หัวสวยไม่มีตำหนิเลยค่ะ